ดูหลายที่นะครับ ดูมาหลายที่เราเน้นอยากได้ปีใหม่ๆ
ค่ะ
ดูเมื่อวานครับ วันนี้จบเลย
โอ้ค่ะ
เพราะว่าถูกใจมากก็คือรถสวยครับ แล้วก็รถปีใหม่ที่ต้องการด้วย แล้วก็ราคาเหมาะสมครับ
ค่ะ ค่ะไม่ก็ไม่เยอะด้วยเนาะ
ใช่ครับ ไม่ไม่เยอะครับ ไม่ไม่เยอะครับผม
ค่ะ สภาพดีเลยฮะ
สภาพดีรับประกันครับรถสวยแน่นอน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณเสกนะคะจากบริษัท เอ ดี ดี Idea Group นะคะก็ให้เกียรติมาซื้อรถกับปุ้ยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันนะคะว่า
เอ ดี ดี ครับ
เอ่อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อนึกยังไงถึงได้ซื้อรถกับบริษัทเราคะ
เอ่อต้องต้องเรียนตามตรงนะครับ ก็คือตอนเนี้ยอ่าทางทางบริษัทนะครับอ่าเติบโตขึ้น แล้วก็จำเป็นที่ก็ต้องใช้รถอ่าในการบรรทุกไม่ว่าจะเป็นของหรือบรรทุกบุคคล
ค่ะ
ก็เลยก็เลยก็เลยมองหารถตู้ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอ่าความต้องการของผมนั่นก็คืออยากได้เป็น Hiace เนี่ยครับหรือว่าที่เขาเรียกกันโม่งน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็ผมก็อ่าดูหลายที่นะครับ ดูมาหลายที่อ่าไปดูด้วยตัวเองบ้างแล้วก็ดูจากอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
ซึ่งอ่าเราเน้นอยากได้ปีใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยครับอืมบังเอิญมาเจออ่าเพจ YouTube ของพี่ปุ้ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วทีเนี้ยเป็นที่สุดท้ายแล้วตอนแรกว่าจะกลับไปดูที่เดิมๆแต่พอได้ดูปุ๊บมันตรงคอนเซ็ปต์ที่ว่าปีใหม่แล้วก็เลยเข้ามาดูรถด้วยตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งดูเมื่อวานครับวันนี้จบเลย
โอ้ค่ะ
เพราะว่าถูกใจมากก็คือรถสวยครับแล้วก็อืมรถสวยแล้วก็คือมันเป็นรถปีใหม่ที่ต้องการด้วยแล้วก็ราคาเหมาะสมครับ
ค่ะ ค่ะไม่ก็ไม่เยอะด้วยเนาะ
ใช่ครับ ไม่ไม่เยอะครับไม่ไม่เยอะครับผม
ค่ะ สภาพดีเลยฮะ
สภาพดีรับประกันครับรถสวยแน่นอน
ค่ะก็วันนี้นะคะซื้อสดรับรถกลับไปเลยทันทีเลยนะคะวันนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณเสกที่ให้เกียรติ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
บริษัทเราแล้วก็ให้ปุ้ยได้ดูแลนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม ได้ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เฮงๆรวยๆจ้า ไปแล้วนะคะ โม่งน้อยนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ Hiace นะคะ จี แอล ตู้กระจกนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไปใช้ในกิจการ บริษัทนะคะ ซื้อสดรับรถกลับไปเลยทันทีค่ะ